สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะพามาติดตามกับหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไต้หวันจากอาจารย์น็อตตี้พารวยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์น็อตตี้ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันค่ะ และเรามาเริ่มดูกันที่หุ้นรอบเช้านะคะ งวดวันที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นิเคเช้าให้วิ่งรูดเจ็ด ฟัน เจ็ดสาม สามเจ็ด เจาะสองตัว เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจาะสามตัว เจ็ดสามสอง เจ็ดสามหก เจ็ดสามสี่ จีนเช้าวิ่งรูดสาม ฟัน สามสี่ สี่สาม ลาก เจาะสองตัว สามสี่ สามห้า สามแปด สามศูนย์ สามเก้า สามเจ็ด เจาะสามตัว สามสี่ห้า สามสี่แปด และสามสี่ศูนย์นะคะ ตามมาด้วยห้างเสงเช้านะคะ ให้วิ่งรูดศูนย์ ฟัน ศูนย์สาม สามศูนย์ ลาก เจาะสองตัว ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ เจาะสามตัว ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สามหนึ่ง และศูนย์สามแปด ไต้หวันให้วิ่งรูดเก้า ฟัน เก้าห้า ห้าเก้า เจาะสองตัว เก้าห้า เก้าแปด ห้าแปด เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง เจาะสามตัว เก้าห้าแปด เก้าห้าศูนย์ และเก้าห้าเจ็ด ค่ะ ตามมาด้วยนิเคบ่ายค่ะ ให้วิ่งรูดสอง ฟัน สองห้าห้าสอง เจาะสองตัว สองห้า สองหนึ่ง หนึ่งห้า สองแปด สองเก้า สองหก เจาะสามตัว สองห้าหนึ่ง สองห้าแปด สองห้าเก้า จีนบ่ายวิ่งรูดเจ็ด ฟัน เจ็ดสี่ สี่เจ็ด ลาก เจาะสองตัว เจ็ดสี่ เจ็ดแปด สี่แปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดสอง เจาะสามตัว เจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่หก ตามมาด้วยห้างเสงบ่ายนะคะ วิ่งรูดหก ฟัน หกเก้า เก้าหก ลาก เจาะสองตัว หกเก้า หกแปด เก้าแปด หกสี่ หกหนึ่ง หกห้า เจาะสามตัว หกเก้าแปด หกเก้าสี่ และหกเก้าหนึ่งค่ะ สิงคโปร์วิ่งรูดหก ฟัน หกศู ศูนย์ ศูนย์ หก เจาะสองตัว หกศูนย์ หกสี่ สี่ศูนย์ หกเก้า หกสอง หกแปด เจาะสามตัว หกศูนย์สี่ หกศูนย์เก้า และ หกศูนย์สอง นะคะ แนวทางดีๆจากอาจารย์น็อตตี้พารวยค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ